สวัสดีครับผมพาย Machine Channel ครับผมมา วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับผม เหมือนเช่นเคยนะครับผมหน้างานหลังมอธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ กดเสาเข็มก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับผม รูปแบบเดียวกันนะครับผม นี่ครับ ก็ คลิปก่อนๆนู้นนะครับแผนไว้ว่าจะมีเครื่องตัวที่สี่เข้ามาก็เข้ามาแล้วครับผม แต่งตัวเรียบร้อยก็วันนี้ก็ กดเข็มต้นแรกอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ตั้งแต่เข้ามานะครับผม ประมาณนี้ครับผมนี่ หน้างานก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับโซนที่ผมรับผิดชอบนะครับนี่ ผลงานสวยๆนะครับ แมคโครก็กำลังขุดอยู่นะครับนี่ ผลงานของเรานะครับนี่ ที่แรกผมก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ตรงที่แมคโครยืนลงเข็มนะครับผม บังเอิญ พื้นที่ตรงนี้ก็เพิ่มเสาเข็มมาอีกเจ็ดต้นนะครับ ขอบบ่อนะครับผม ก็เลย เดินมา เก็บ เจ็ดต้นนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะเดินกลับไปตรงนู้นแหละครับผมตรงแมคโครยืนก็จะเป็น เอฟ สี่ กับ เอฟ ยี่สิบ ต่อไปนะครับตามลำดับ นี่ครับ แมคเอเสาเข็มก็มาส่งนะครับเนี่ย ผมก็รอ survey ยิงหมุดให้อยู่นะครับ ก็ คลิป ยาวก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับผมเพราะว่า ลงไปมันก็ ไม่ค่อยมีคนดู นานๆลงทีนะครับสองสามวันลงทีนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจและรับความรู้จากคลิปกันด้วยนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบมีครบจบที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็สี่ร้อยหกสิบตัน diameter ตั้งแต่สามร้อยถึงแปดร้อยมิลลิเมตรนะครับถ้าเข็มกลมถ้าเข็มสี่เหลี่ยมก็สามร้อยถึง หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับผม ตามมาตรฐานสากลนะครับผม โอเคครับยังไงก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีโชคดีครับนึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม ก่อสร้างคอนโดมิเนียมครับโปรเจกต์นี้ สวัสดีโชคดีครับ